สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยชอบคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับ หมอหมีจะมาแนะนำดื่มนมแบบนี้ทุกวันอายุจะยืนยาวง่ายๆ แค่ 3 ขั้นตอนนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ในปัจจุบันนะครับมีผลิตภัณฑ์นมออกมาเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นนมวัว นมแพะ นมพืช นมถั่วนมข้าวโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งหลายคนก็งงไปหมดนะครับไม่รู้จะดื่มอะไรดี แล้วก็มีหลายคนนะครับกังวลนะครับว่าดื่มนมนี้จะดีหรือเปล่าต้องดื่มเท่าไหร่ดีนะครับและจะเลือกนมชนิดไหนดีที่จะดีต่อสุขภาพร่างกายของเรานะครับดังนั้นในคลิปนี้นะครับหมอหมีก็เลยจะมาแนะนำเลยครับว่าควรดื่มนมอย่างไรนะครับให้สุขภาพแข็งแรงนะครับช่วยให้กระดูกแข็งแรงแล้วก็ทำให้มีอายุยืนยาวด้วยนะครับง่ายๆครับ3ขั้นตอนเท่านั้นนะครับถ้าอยากรู้กันแล้วนะครับว่ามีเทคนิคอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 ดื่มนมที่มีแคลเซียมสูงนะครับข้อนี้สำคัญเลยนะครับนมนอกจากมีส่วนประกอบของโปรตีนแล้วสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือแคลเซียมนั่นเองนะครับร่างกายของคนเราในแต่ละวันควรได้รับแคลเซียมประมาณ 800 ถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อวันนะครับโดยเฉพาะเด็กกับผู้สูงอายุเนี่ยอันนี้ขาดแคลเซียมไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเด็กเนี่ยนะครับต้องใช้แคลเซียมในการเจริญเติบโตไปบำรุงกระดูกนะครับให้เติบโตสมวัยส่วนผู้ใหญ่นะครับโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับวัยหมดประจำเดือนอันนี้นะครับเสี่ยงต่อการเกิดโรคกระดูกพรุนกระดูกบางเลยดังนั้นเนี่ยนะครับไม่ควรให้ร่างกายขาดแคลเซียมโดยนมที่มีแคลเซียมสูงที่สุดนะครับนั่นก็คือนมวัวนั่นเองครับนมวัว1แก้วนะครับมีปริมาณแคลเซียมประมาณ 200ถึง300 มิลลิกรัมเลยนะครับดังนั้นวิธีการเสริมแคลเซียมให้แก่กระดูกเราง่ายๆนั่นก็คือการดื่มนมวัวนั่นเองนะครับแต่สำหรับคนที่แพ้นมวัวดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับมีอาการแพ้อาจจะผื่นขึ้นหรือว่าใครที่ดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยมีอาการท้องเสียนะครับก็อาจจะต้องงดนมวัวเปลี่ยนเป็นนมอย่างอื่นได้นะครับเป็นนมถั่วเหลืองก็ได้นมถั่วต่างๆได้หมดเลยนะครับแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่านมถั่วนมพืชต่างๆเนี่ยจะมีแคลเซียมน้อยกว่านมวัวนะครับแต่ในปัจจุบันนะครับพวกนมพืชนมถั่วต่างๆเขาก็มีการเติมแคลเซียมลงไปในผลิตภัณฑ์นะครับดังนั้นวิธีง่ายๆเลยครับก่อนที่เราจะซื้อนมพืชหรือว่านมถั่วต่างๆเนี่ยให้ดูฉลากข้างผลิตภัณฑ์นิดนึงนะครับว่ามีการเติมแคลเซียมลงไปหรือเปล่านะครับถ้าเติมเข้าไปแล้วเนี่ยก็มั่นใจได้นะครับว่าดื่มนมพืชก็ได้ปริมาณแคลเซียมเท่ากับนมวัวครับและนอกจากดื่มนมแล้วนะครับหมออยากจะแนะนำเทคนิคง่ายๆในการเสริมแคลเซียมให้แก่กระดูกของเรานั่นก็คือให้เราไปโดนแดดตอนเช้านะครับแนะนำเลยครับในช่วง 7 โมงเช้า 8 โมงเช้าเนี่ยแดดอ่อนๆแบบนี้ดีมากๆเลยนะครับให้เราออกไปออกกำลังกายเดินสบายๆนะครับเมื่อร่างกายของเราโดนแสงแดดนะครับก็ร่างกายของเราจะผลิตวิตามินออกมาตัวหนึ่งที่ชื่อว่าวิตามินดีครับวิตามินดีเนี่ยนะครับจะไปกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยนะครับดูดแคลเซียมเข้าสู่กระดูกนะครับทำให้กระดูกของเรายิ่งแข็งแรงมากขึ้นนะครับดังนั้นเทคนิคง่ายๆครับนอกจากดื่มนมแล้วอย่าลืมโดนแดดกันด้วยครับ ข้อที่ 2 เลือกนมที่ไขมันต่ำน้ำตาลต่ำนะครับข้อนี้สำคัญเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวเยอะๆไม่ว่าจะเป็นไขมันในเลือดสูงความดันในเลือดสูงหรือว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับเพราะว่าในนมแต่ละอย่างเนี่ยจะมีปริมาณน้ำตาลและก็ไขมันที่แตกต่างกันไปนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานเลยเนี่ยนะครับแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงพวกนมหวานต่างๆไม่ว่าจะเป็นนมช็อกโกแลตนมสตรอเบอรี่นะครับนมรสหวานต่างๆอันนี้ไม่เอาเลยนะครับควรเลือกเป็นนมที่มีรสจืดนะครับเพราะว่ามีปริมาณน้ำตาลที่น้อยนะครับดื่มเข้าไปแล้วน้ำตาลในเลือดไม่สูงครับต่อมานะครับสำหรับคนที่เป็นไขมันในเลือดสูงต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับแนะนำว่าควรเลือกนมที่เป็นพร่องมันเนยหรือว่าไขมัน 0% นะครับก็จะดีต่อร่างกายมากกว่านะครับนอกจากนี้ยังมีนมอีกชนิดหนึ่งนะครับที่หลายคนพลาดนั่นก็คือนมเปรี้ยวนั่นเองครับนมเปรี้ยวเนี่ยนะครับหลายคนคิดว่าไม่มีปริมาณน้ำตาลเพราะว่าแค่เปรี้ยวๆเฉยๆนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนมเปรี้ยวมีปริมาณน้ำตาลสูงเช่นกันนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยต้องระมัดระวังเลยนะครับเพราะว่าดื่มเข้าไปมากๆแล้วน้ำตาลในเลือดพุ่งกระฉูดแน่นอนนะครับดังนั้นถ้าจะดื่มนมเปรี้ยวแนะนำว่าให้ดูข้างผลิตภัณฑ์สักเล็กน้อยนะครับว่าเป็นสูตรน้ำตาลต่ำหรือเปล่าหรือว่าไม่มีน้ำตาลก็จะดีมากๆเลยนะครับดื่มเข้าไปแล้วน้ำตาลในเลือดไม่สูงนะครับแต่สำหรับคนที่แข็งแรงดีนะครับโดยเฉพาะเด็กๆนะฮะหรือว่าคนที่อายุไม่ได้เยอะอะไรนะครับไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรเลือกดื่มนมได้ปกติเลยนะครับไม่ได้จำกัดอะไรครับข้อที่ 3 ดื่มนมอย่างสม่ำเสมอนะครับการดื่มนมนะครับไม่ใช่ว่าวันนี้ดื่มแล้วเนี่ยเว้นไปอีกสักเดือน 2 เดือนค่อยดื่มอีกทีแล้วจะได้ประโยชน์นะครับการที่เราจะได้ประโยชน์เต็มๆจากการดื่มนมควรดื่มนมแบบสม่ำเสมอนะครับดื่มทุกวันเลยนะครับก็จะช่วยให้แคลเซียมในร่างกายของเราเนี่ยอยู่ในระดับสูงครับช่วยให้กระดูกของเราแข็งแรงห่างไกลกระดูกพรุนนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยที่ไม่ค่อยชอบดื่มนมอาจจะมีความกังวลนะครับบางทีไปอ่านบทความอะไรมาว่าการดื่มนมแล้วทำให้เกิดมะเร็งอันนี้ไม่จริงนะครับยังไม่มีการศึกษาหรือว่างานวิจัยใดๆบ่งบอกนะครับว่าการที่เราดื่มนมสม่ำเสมอทุกวันทุกวันแล้วทำให้เราเกิดมะเร็งอันนี้ไม่มีนะครับมีแต่การวิจัยนะครับที่บอกว่าการที่เราดื่มนมเนี่ยทำให้ร่างกายแข็งแรงมีกระดูกที่แข็งแรงแล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคกระดูกพรุนได้ดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าหันมาดื่มนมกันนะครับดื่มอย่างสม่ำเสมอก็จะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงครับสรุปนะครับดื่มนมแบบนี้ทุกวันอายุจะยืนยาวง่ายๆแค่3ขั้นตอนว่ามีอะไรบ้างนะครับข้อ1ครับเลือกดื่มนมที่มีปริมาณแคลเซียมสูงนะครับโดยเฉพาะนมวัวนะครับสูงมากครับใน1แก้วเนี่ยมีปริมาณ 200-300 มิลลิกรัมเลยนะครับแต่สำหรับคนที่แพ้นมวัวเนี่ยอาจจะเลือกเป็นนมอื่นๆได้ครับอาจจะเป็นพวกนมพืชนมถั่วนะครับนมถั่วเหลืองอ่ะอันนี้ได้หมดเลยนะครับแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าบางผลิตภัณฑ์เนี่ยมีแคลเซียมต่ำอาจจะต้องดูฉลากนิดนึงนะครับว่ามีการเติมแคลเซียมลงไปหรือเปล่าถ้ามีการเติมแคลเซียมลงไปอันนี้มั่นใจได้ครับว่าปริมาณแคลเซียมเท่ากับนมวัวนะครับต่อมานะครับข้อที่2นะครับเลือกนมที่มีน้ำตาลต่ำไขมันต่ำนะครับโดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานโรคไขมันนะครับโรคความดันโลหิตสูงนะครับเลือกที่น้ำตาลต่ำไขมันต่ำก็จะดีต่อสุขภาพมากกว่านะครับแล้วก็สุดท้ายคือข้อที่3ครับควรดื่มนมอย่างสม่ำเสมอนะครับแนะนำเลยครับลองนำไปปฏิบัติกันดูนะครับกับเทคนิคการดื่มนมนะครับรับรองเลยว่าถ้าเราปฏิบัติได้ตามนี้นะครับสุขภาพร่างกายจะแข็งแรงมีกระดูกที่แข็งแรงนะครับห่างไกลจากโรคกระดูกพรุนแน่นอนนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ ตอนนี้หมอหมีมี LINE Official แล้วนะครับสามารถแอดไลน์มาได้เลยเพื่อรับความรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพนะครับอย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย